สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องหมอลู่เก๋ค่ะ ตอนนี้ <laughs> เอาตื่นขึ้นแล้ว หิวเข่าวพี่น้อง แขกหลอดได้สิพาไปกินข้าว
ล่องลงไหม
ขี่รถวีโก้น้ำแขกหลอด อย่ายกล้อเด้อ เบาๆ ขี่ดีบ่ มันข้อสั่นข้อหยังบ่
ทันอยู่ปล่อยมือ
สี สีว่าท่านแห้งปานใด โอเคโอเคค่ะพี่น้องไปเจอกันอยู่ร้านเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็สิหัวฟูประมาณนี้
ลองขึ้นยีสั่งวะ
อ่ะ เจ้ากันก็ขี่สั่งอีหลีนะ
ลองขี่มาสั่งเอาขี่มาจนอุ้ยแบบนี้เนี่ย
รถรถ เอาไปกินข้าว เอาไปกินข้าวอยู่เอาพวกปานั่งไปใส่ ยายลังนี่ไปใส่ อ๋อ หมดแล้วค่ะ กินยัง กินยัง
โอ้นี่
อุ้ยกินทะเล นี่เวลาเพิ่นเปียวทะเลมากเลย ยายเหมือดไป มีทะเลไหมคะ บ่มีทะเล เออ เอากะเพราไก่แล้วก็ผัดพริกแกงหมู
แป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวไปมาเอารอบนึงนั่งเขาเดี๋ยว ก็เอาเดี๋ยว
มาค่ะพี่น้อง ได้แล้วผัด พริกแกงหมู ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสาม อันนี้เขาเศร้าค่ะพี่น้อง แขกหลอดมาสั่งแล้วก็ไป ห้องแขกหลอดเดี๋ยวก่อน
ตาเขาให้เรา ให้เราเนี่ย
เดี๋ยว หิวแห้งเหรอ
กูมาเขา นี่หนีมาเขาเด้อ
เอา แม่แล้วมาอยู่ไหม
มันยังไงมันหนีมามันมา ที่ห้อง
ว่ากินข้าวหรอกมั้ง
อืมเดี๋ยวว่า
ไม่กินปลาเผา อืม พี่น้อง แมงวัน ยิ้มเลย เดี๋ยวแมงวัน
คือคือแปลว่าความเคลือบแคลงไม่กระจ่าง
อืม ครับ
อันที่สามเนี่ยครับ
หิว
เรื่องของการปฏิรูป เอาละในสมัยที่เป็นรัฐบาลคสชไม่ได้ทำซึ่งควรจะทำก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป แต่ว่าจะจำได้เป็นอย่างดีนะเราเรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งถูกต้องนะ เอาละตอนแรกๆท่านอาจจะยังเลเซ่อยู่
อิ่มแล้ว
แต่ว่าก็คิดการได้นะว่าควรจะทำยังไงผู้เชี่ยวชาญมาถูกไหมแล้วอย่างน้อยภาวะเศรษฐกิจในบ้านเมืองเราอาจจะ นะว่าเทียบกับบ้านอื่นอาจจะมีปัญหาหรือ
บ่ ไปใส่นี่
เด็ดแนวหรอไก่
ให้หลอกใกล้ยืมสว่านน้ำเรากัน รับราคาพี่น้อง
เอามาแรงเฮ็ดหรอ
มือแรงอีกแล้วมือแรงเด็กหน่อยถึงนั่นมา
ไปมาไก่ไก่ความสูงข้างใน
ค่ะพี่น้องหลังจากที่เขากินข้าวอิ่มแล้ว เกียก็สิไปโลตัสค่ะ ไปซื้อแนวมาซักผ้าซื้อแฟบซื้อไอ้ เครื่องปรับผ้านุ่มซื้อเครื่องครัวค่ะ <coughs> ซื้อเครื่องครัวมาไว้จะใส่ หมดทุกอย่าง <coughs> ของที่รถ ละหมด เพราะว่าต่อไปเขาจะได้ขายของแล้ว ซื้อมากับมาตุนไว้เนาะค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังนะคะที่ <coughs> เอาไว้ แหกคอ ที่อยู่เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กีตลอดนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์มา เบิ่งให้กีได้อ่านเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ <coughs> อิ่มเขาพี่น้องอิ่มเขาย้อนหยังกินกับบ่อิ่มดอก เห็นแมงวันตกอยู่ใน กับเขา โอ้ย กินบักกินบักหลายคำ กินบักหลายคำเลย แหดข้อน้ำกรด โลตัสโกสุมค่ะทางจากบ้านแพงประมาณเก้า เก้าหรือสิบกิโลนะคะ อันนี้โลตัส โลตัสบ้านแพงอยู่หน้าบ้านตามหน้า เจ้าน้อยแม่สุภาพก็สิมาพาไปเฮ็ด กับข้าวอีกละ เขาต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เขาต้องเฝ้าไป เฝ้าไปซื้อของก่อนกลับมาเพราะว่าตอนนี้แม่สุภาพไป สารคาม เราไปซื้อแนวมา <coughs> ใส่บ้านใส่เฮียนใส่ห้องเพิ่น กับพี่พรกับเพิ่นอยู่บ้าน นะคะ ปีใหม่นี้ขออวยอำนวยอวยชัยให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะค่ะที่มาเบิงในช่องหมอลู่เก๋เนาะค่ะ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขีสุขังมีสตังค์เงินใส่กินบ่บกจกบ่หมดเนาะค่ะพี่น้องขอให้ร่ำร่ำรวยรวยรวยเงินรวยสุขภาพนะคะให้กินแซ่บนอนอุ่นมีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าสุขภาพร่างกายเฮาบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อนะคะดูแลสุขภาพเจ้าของเพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมาแบบเฮาบ่ได้ตั้งตัวพี่น้องคือจั่งโควิดนี่เนาะมามาแบบกระทันหันแบบบ่ได้ตั้งตัวคือรอบแรกเลยกะกำลังสิลืมตาอ้าปากได้ก็จะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้กะจุกคือกันจักสิเว้าคำใดจักสิว่าคำใดก็มีแต่สู้ๆเท่านั้นขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจนะคะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจั่งเจอกันใหม่ตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทางไปโกสุมพิสัยอ่าขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ